Collection Cruise 2018 ที่กรุงเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะต้องบอกว่ากลายเป็นที่จับตามองอย่างมากค่ะ ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปถึงแล้วจะใส่ชุดไหนนะเข้าร่วมการชมแฟชั่นจากแบรนด์ระดับโลกแบรนด์นี้ค่ะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะยาย่าเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะได้มีการอัปเดตแฟชั่นชุดแรกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันด้วยนะคะโดยเธอเนี่ยหยิบชุดเป็นชุดเดรสสีดำติดลูกไม้สีทองหรูมากสวมทับกับกางเกงขายาวลายทางนะคะแล้วก็ match กับรองเท้าบูทส้นหนาๆหน่อยซึ่งทำออกมาได้เก๋เอาชุดนี้อยู่เลยทีเดียวค่ะ
จริง
ใช่นะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สาวยาย่านี่ยังได้กระทบไหล่นักแสดงระดับโลกนะครับ นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นมิเชลวิลเลียมส์นะครับ
นี่ ค่ะ
นักแสดงฮอลลีวูดแล้วก็ brand ambassador ระดับโลกขอแล้วก็มีเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่อีกด้วย
ใช
บอกเลย่นะว่าชุดยาย่าเนี่ยถ้าไม่ใช่ยาย่านึกไม่ออกเลยว่าใคร
เอาไม่อยู่
ใช
จะโฮอ่ยู่
ดูสิ
<laughs> จริงเนี่ยเอาอยู่
เนี่ย
การใส่กางเกงขายาวทับด้วยกระโปรงยาวเลยเข่าอะ
ไม่ มันไม่ใช่กางเกงขายาวนะ
ไม่ใช่
มัน
หรือ
คือ
เป็นแบบขึ้นมาเหมือนเป็นถุงเท้า
มันเป็นชุดเดียวกัน
เอ
อะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ที่เขาฮิตกันใช่ไหม
อ
มันเป็นแบบดึงขึ้นมาเยอะมากแล้วก็มีคนบอกว่าเอ๊ะเป็นบูทแบบนี้นี่มันแบบรอดยากเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคล้ายๆรองเท้าบูทที่ชมพู่อารยาเคยใส่
คล้ายๆแบบนั้นแต่ว่าอันเนี้ยขึ้นมาแบบประมาณแบบเข่าถ้าเกิดเปรียบเทียบก็คล้ายๆถุงเท้าบอลนิดนึง
อะไรประมาณนั้นแต่ว่าสูงมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าด้วยความที่เป็นยาย่าก็ดูแพงขึ้นมาเลย
ประมาณนี้ เลยเอาอยู่
ดูสิ
เนี่ย
ถ้าตัวสั้นหน่อยนึงอ่ะ
เก๋มาก
<laughs> นึกถึงภาพถ้าเป็นฉันใส่อะ
ถ้าเกิด
เออถ้าเป็นพี่ด้าใส่อ่ะ
ที่แบบสูงไม่ถึง160อาจจะเกิดอะไรขึ้น
จะมีความแบบ
ฮะ
อันนี้คือเก๋ไปเลย
ความกลืนไม่เข้าใครไม่ออกอยู่อ่ะแต่อันเนี้ยคือรอด
ถูก ถ้าใส่มาก็ไม่รู้จะเตือนเพื่อนจะเตือนพี่ยัง
รอด ใช
ใช
่ยังไง่
ไง แต่พอเป็นยาย่าก็โฮอยู่ทั้งที่ก็
โฮอยู่
ค่ะ
เหมือนใส่ชุดนอนเบาๆแต่เก๋มากบวก
เลิศ เก๋
เก๋
กับหน้าผมด้วยคนก็พูดกันว่ายาย่าดีโฮอยู่ม
ได้หมด ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
าก